ปางเคยได้ยินเรื่องห้าภาษารักไหมครับ Five Language of Love โอ้โหแบบอยากให้ คือมันเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกเอ่อแกรี่แชปแมนที่เป็นคนเขียนหนังสือเขาเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าความรักของคนมันมีห้าภาษาแตกต่างกัน จะรู้ว่าเราภาษาไหนต้องทำ test มันก็จะมีเป็นเป็นเหมือนเป็น
โอ้
questionnaire อย่างเงี้ยครับเป็น test ให้เราทำแล้วก็จะรวมคะแนนออกมาห้าภาษามันก็จะมี touching
อ่า
การสัมผัสเนี่ยกอดจูบลูบคลำอะไรเงี้ยการ touching อันต่อมา give ให้ของของมีค่าหรือซื้อของไม่มีค่าก็แล้วแต่แต่เป็นการให้ของมีการแสดงความรักให้สามคือ quality time
อืม
ใช้เวลาด้วยกันนะต่อมาคือแบบเรื่องคำพูด การพูดให้กำลังใจคำพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างสุดท้ายคือ
อ่า
service การทำงานให้การเลี้ยงดูการดูแลการเป็นธุระทำนั่นทำนี่ให้
อ่า
บอกว่าเวลา คนเราจะแสดงความรักกับใคร หรือว่าจะรู้สึกว่าเราได้รับความรักอะ ก็มันจะเกิดจากเนี่ยดูว่า เราเป็นภาษาไหนสมมุตินะ สมมุติพี่ไม่รู้ว่าปรางภาษาไหน แต่สมมุติว่าภาษารักของปรางคือ quality time เวลาปรางไปให้อยากแสดงความรักกับคนรักอะปรางก็จะทุ่มเทเวลาให้กับเขา
อ่า
ทีนี้ ถ้าแฟนปรางเป็น ภาษาเป็น gift เขาคิดว่าถ้าซื้อของให้เนี่ยนี่คือการแสดงความรักพอเขาซื้อของให้ปรางปรางก็จะอาจจะรู้สึกว่า
อ๋อ
ก็ไม่ได้ appreciate อะไรมากอ่ะก็แค่เออก็รู้สึกดีแต่แบบไม่ได้ซาบซึ้งใจมากเพราะมันไม่ใช่ภาษารักของปราง
อื
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบ
ม
มานั่งใช้เวลาอยู่ด้วย คือเป็นภาษารักของปรางปรางจะรู้สึกว่าเนี่ยได้รับความรัก appreciate เพราะฉะนั้นคู่รักบางคู่ที่ภาษารักมันต่างกันแต่มันไม่รู้ตัว
อ่า อ่า
แล้วต่างคนต่างใช้ภาษาของตัวเอง พออยู่อยู่ไปมันก็จะรู้สึกว่าให้มันขาดอ่ะ ฉันไม่ได้รับความรักเลย
อ่า
พอมันขาดอ่ะก็เปรียบเหมือนถังเนี่ยถังความรักแต่ละคนที่มีถังของตัวเองพอถังเรามันพร่องมากๆจนมันแห้ง มันก็ไม่มีที่จะไปให้
อืม
คู่รักเราอ่ะ พอเวลามาเจอ counselor หรือที่ปรึกษาปัญหาชีวิตคู่เนี่ยก็พอทำ test พอเขาเห็นว่าอ้าวคุณเป็นภาษานี้อีกคุณคู่รักเป็นอีกภาษาหนึ่งคุณพร้อมจะปรับให้คู่รักคุณไหม
อืม
สมมติภาษาของคู่รักคุณเป็น touching อย่างเงี้ย
อืม
คุณพร้อมที่จะปรับตัวมาลูบหัวเขาบ่อยขึ้นจับมือไปไหนจับมือกอดให้กำลังใจอย่างเงี้ย
อืม
พอเขาได้รับความรักด้วยภาษาของเขาบ่อยมากขึ้นเขาจะรู้สึกว่าเออได้รับความรักเนี่ยกูถูกรักละ
อื ม
เออคราวนี้เขาจะพร้อมที่จะส่งกลับไปให้คู่รักมันเป็นการแก้ปัญหานะอันนี้ทางจิตวิทยา
อ่า
เรื่องเรื่องภาษารักอืมอันนี้ถ้าแบบปรางสนใจเรื่องเห็นสนใจเรื่องจิตวิทยาแล้วแบบอินกับความรักมากๆอันนี้มันมันแก้ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ได้ไม่ใช่แค่คู่รักอย่างเดียวแม่ลูกหรือเพื่อนฝูงในที่ทำงานก็ได้เพราะถ้าเรารู้ว่าภาษารักของเขาเป็นอะไรแล้วของเราเป็นอะไร
ก็จริงค่ะ อืม อืม
พอมันสื่อสารกันได้แล้วมัน match กันเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยขาด
อืม อ๋อจริงค่ะจริงจริงจริง
เออ เออมันจะดีมากเลยแล้วของปราง พอผ่านประ